เรื่อง สี่จุดสอง นะครับ รายงานการ พิจารณาศึกษา เรื่องหลักเกณฑ์ระเบียบและคำสั่ง ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการแต่งตั้ง เลขาธิการกสทช.ตามพระราชบัญญัติองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่ และกำกับการประกอบกิจการ วิทยุกระจายเสียง วิทยุโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งคณะกรรมาธิการการเทคโนโลยีสารสนเทศการศึกษา และการโทรคมนาคมพิจารณาเสร็จแล้ว ขอเชิญคณะกรรมาธิการเข้าประจำที่ครับ ด้วยคณะกรรมาธิการเทคโนโลยีสารสนเทศการศึกษาและการโทรคมนาคม ได้มีหนังสือขออนุญาตให้บุคคลภายนอก ซึ่งเป็นอนุกรรมาธิการศึกษาตรวจสอบการปฏิบัติงานของกสทช.เกี่ยวกับการตีความตามบทบัญญัติของกฎหมายที่ไม่ตรงกัน กรณีการคัดเลือกและแต่งตั้งเลขาธิการกสทช.เข้าร่วมประชุมเพื่อชี้แจงประกอบการพิจารณารายงานฉบับนี้นะครับ มี นายชัดชมอัครพิน และอีกท่านหนึ่งก็คือนายวุฒิชัยลีละวัฒนพงศ์ นอกจากนี้คณะกรรมาธิการได้มีหนังสือ ขออนุญาตฉาย PowerPoint เพื่อประกอบการพิจารณารายงานฉบับนี้นะครับ เพื่อประโยชน์ในการพิจารณา ผมอนุญาตตามข้อบังคับข้อ หกสิบสอง และข้อ ห้าสิบห้า ครับ ถ้าคณะกรรมาธิการ พร้อมแล้วนะครับ ขอเชิญ ชี้แจงต่อที่ประชุมครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ ผมพลเอกอนันตพร กาญจนรัตน์ ประธานคณะกรรมาธิการการเทคโนโลยีสารสนเทศการสื่อสารและการโทรคมนาคม ขอรายงานการพิจารณาศึกษาดังนี้ครับ ในคราวประชุมวุฒิสภาครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด สมัยสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่ง วันอังคารที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มีการพิจารณารายงานผลการปฏิบัติงานของกสทช.ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และรายงานการติดตามตรวจสอบและประเมินผล การปฏิบัติงานกสทช.สำนักงานกสทช.และเลขาธิการกสทช.ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามมาตรา เจ็ดสิบหก วรรคหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่ และกำกับการประกอบกิจการกระจายเสียง วิทยุโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งในที่ประชุมมีสมาชิกวุฒิสภา ได้อภิปรายตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับปัญหาความขัดแย้ง หรือข้อพิพาทต่างๆภายในองค์กร กสทช.
ซึ่งมีการฟ้องร้องคดีเป็นคดีความ ก่อให้เกิดความไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันระหว่างกรรมการ ด้วยกัน ส่งส่งผลให้การประชุมคณะกรรมการไม่เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และไม่เป็นไปตามระเบียบวาระการประชุม มีเรื่องค้างการพิจารณาของกรรมการจำนวนมาก ทำให้เกิดความเสียหายในการปฏิบัติงาน เกิดความล่าช้า ไม่ทันเวลา เกิดผลเสียหายต่อประเทศชาติและประชาชนเป็นส่วนรวม ด้วยวุฒิสภาเป็นองค์กรที่มีส่วนสำคัญในการพิจารณาคัดเลือกและให้ความเห็นชอบบุคคลให้ดำรงตำแหน่งเป็นกสทช.ตามมาตรา สิบหก แห่งพระราชบัญญัติองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่และกำกับการประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคม พ.ศ. สองห้าห้าสาม ประกอบกับมาตรา เจ็ดสิบหก วรรคสาม เนื่องจากกสทช.มีหน้าที่ต้องรายงานผลการปฏิบัติงาน ประจำปีต่อวุฒิสภา และวุฒิสภามีหน้าที่ในการตรวจสอบและติดตามการทำงานของกสทช.ดังนั้น วุฒิสภาจึงควรเข้ามามีบทบาทร่วมในการคลี่คลายและแก้ไขปัญหาความขัดแย้งดังกล่าวผ่านกลไกภายในของวุฒิสภาคือระบบคณะกรรมาธิการซึ่งตามข้อบังคับการประชุมวุฒิสภา พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อ เจ็ดสิบแปด อนุ สิบเจ็ด กำหนดให้คณะกรรมาธิการการเทคโนโลยีสารสนเทศการสื่อสาร และการโทรคมนาคมมีหน้าที่และอำนาจ กระทำกิจการพิจารณาสอบหาข้อเท็จจริง หรือศึกษาเรื่องใดๆเกี่ยวกับการเทคโนโลยีสารสนเทศการสื่อสารการสื่อสารสาธารณะและการโทรคมนาคม ดังนั้นกรรมาธิการการเทคโนโลยีสารสนเทศการสื่อสารและการโทรคมนาคม จึงเป็นกลไกภายในของวุฒิสภาที่มีหน้าที่และความรับผิดชอบในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งภายในองค์กรกสทช.ดังกล่าว ในคราวประชุมวุฒิสภาครั้งที่ ยี่สิบห้า สมัยสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่งวันจันทร์ที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ประชุมได้มีมติเห็นชอบให้คณะกรรมาธิการการเทคโนโลยีสารสนเทศการสื่อสารและการโทรคมนาคมวุฒิสภา แต่งตั้งคณะอนุกรรมาธิการศึกษาตรวจสอบการปฏิบัติของกสทช.เพื่อรวบรวมข้อมูลเบื้องต้น และจัดทำรายงานผลการพิจารณา ศึกษาพร้อมข้อสังเกตและข้อเสนอเสนอต่อคณะกรรมาธิการเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบและรายงานวุฒิสภาต่อไป บัดนี้คณะกรรมาธิการได้พิจารณาให้ความเห็นชอบ รายงานดังกล่าวแล้ว และได้นำมารายงานต่อวุฒิสภากับผมขอ เอ่อ ให้ท่านพลเอกสมเจตบุญถนอมนะครับเป็นผู้รายงานรายละเอียดต่อไปครับ